ปลาอะไรครับ โอ้ยโอ้ยปลาดุกนาโอ้ยโอ้ ตัวละโลขึ้นมา เต้เต้จับไป โอ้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 ปลาขาวเหรอ
แปลงครับผม
นี่หัวมันข้างบ้าน พี่สาวโซ่เขียดตัวกบ โอ้ยเอาไก่ยกมาดิ รสชาติเฮียมากรวมแล้วแล้วติ๊กอะไรไซโลครับไซโลโอ้ top form ครับมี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 ตัว ไอไรเอเด้เด้โอ้โอ้ตอนนะโอ้โอ้ที่ยกมาแล้วครับลุมปลาเป็นโอวะเต็ม เย้ อะไรเนี่ย มันไม่ไปต่อยแล้วมันเมาแล้วเฮ้ยซี่ครับชีวิตมันไฉไลของเซียนเหล้า ไหนชื่ออะไรครับมดกัดควยหวานี่ว้าว ไม่ธรรมดาเว้ยมันหมานครับวันนี้หมานแมงนูนทอดสมุนไพร โอ้ my god ปลาอะไรไม่รู้ได้ไงแล้วปลาช่อนมังคานโอ้ยตัวนี้ไหนลางไหนดูหน่อยโอ้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อึ๊บ เป็นการถ่ายทำนานมากครับสันสวยงามครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
เด้เสียนหลังครับเสียนหลังเราน้องแอนเน่ เย่ปลาครับ